ไทยยกที่หนึ่งลูก ต่อยได้ต่อยเลย โอ้โหดูหุ่นรูปร่างโอ้โห เชื่อแน่ว่าดูหุ่นแล้วหนักแรงแล้ว นี่ มีโอกาสในภาคมีโอกาสนอนเป คุณหมออย่าเพิ่งเปิดคลินิกนะครับช่วงนี้อย่าเพิ่งเปิดรอนิดนึงโอ้ได้เวลาค่อยเปิดคลินิก ดูเดินเข้าหาครับทางด้านของนาจา ตะเภาทองตั้งป้อมรับจับทางกันอยู่มาเลื่อนมาจับแล้วตีได้ไหมไอ้ โอ้ ใครจะเหนียวใครจะแน่น
ตั้งตรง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  ตั้งตรงตรงตีนไป เพื่อกัน อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ตั้งตรงนะเวลาปั๊ม
ดูนินจาขยับเข้าหาอีกทีหนึ่ง ทางด้านตะเภาทองนี่ ก็ถือว่าตั้งรับจับทางคอยโต้คอยสวนขยับขยับเข้ามา
ยกบังแน่ยกบังแน่
ออกได้ไหมลูกอาวุธออกได้ออกเลย
เข้าใกล้เข้าใกล้
เอาตามฟิตซ้อมตามครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เลยลูกตามโอ้ แข่งกับมันอัดกันคนละที ว่าอย่างไร นาจา แม่ มองตารู้ใจแล้วไม่สนใจแล้วสู้แล้วตะเภาทองต่อยซ้ายต่อยขวาไอ้เข้าไปนิดนึงว่ายังไงนาจาโอ้ยจับได้ตีได้ไหม ดูจังหวะไอ้ไปนิดนึงครับตะเภาทองตะเภาทองไอ้ ดูลูกนี้ โอ้โห หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งครับโอ้โห
อย่าอยู่ห่างอย่าอยู่ห่างเวลาออกอาวุธเข้าใกล้ยังออก ยกบังเด้อเขาโตมาโตมาบังแล้วก็โต อย่าวืดอย่าวืด ออกตีนแม่ออกตีน
ดูจัง ออกอาวุธใครหนักใครแรง เอ้าเฮ้ยมาแล้วมาแล้วนาจา จับได้มา ลูกนี้
ขวางหน้านะแม่
คิดได้ทำได้ทำได้เลยลูก
ขวางหน้าดีว่าต้องลงว่าต้องลง
อาวุธไม่ต้องประหยัดแล้ว มาแล้วนาจาวางแข้งไปทีนึง
ตามตามตาม
ตะเภาทอง
ตามเตะ
จดจดจ้องจ้องแล้วก็ดู จังหวะที่จะออกอาวุธโต้สวนเหมือนกัน เดินเข้าหาครับนาจา โอ้โห
ยกบังเลย
วางแข้งขวาไปทีนึง หัวทีพยายามไปต่อยมาสวนก็วางแข้งไปต่อยซ้ายมาต่อยขวามาต่อยซ้าย จับได้ตีไปตีไปทีนึงโอ้โห
กินกินออกกินเตะ เตะ
ดูจังหวะเดินเข้าหาทีนึงครับนาจา ดูจังหวะนี้ใครจะออกก่อนแต่นั้นเองวางแข้งก็สวนด้วยกันอัดมาทีนึงแข้งแล้วหมัดอัดตัวด้วยที แข้งขวาแล้วก็หมัดขวาแล้วก็มาสวนนี่โอ้โห
ถอย
หัวจิตหัวใจครับช่วงนี้ปลายยกสองนี่ แรงน้อยถอยลงนิดนึงแต่หัวจิตหัวใจใช้ได้แล้ววางแข้งมา ดูแต่ว่าต้องไปมาจับได้ ดูโอ้โห ใครเหลี่ยมนี้ไม่ถูกแล้วก็ว่าผมหมดยกที่สองครับ นาจาชิดชลยิม น้ำเงินก็คือตะเภาทองโรงเรียนกีฬาหนองคายครับยกสุดท้าย ยกที่สามครับ
อย่าหนีไกลออกอาวุธยกบัง ไอ้ยังก็บ่บังเลยดิ ที่ต้อง อย่าถอยอย่าถอยเดินตีเลย อย่าถอย โอ้ยมวย เมียตัวนี้
ดูไอ้เจ้านาจายังเดินเข้าหาอีกทีนึงโอ้โห ตะเภาทอง รอจังหวะโต้จังหวะสวนเหมือนกัน ดูจังหวะโอ้ย มาแล้วจับได้มาจากไหนตี โอ้โห ประเภทหัวจิตหัวใจเกินร้อยเหมือนกับสุภาพบุรุษเลยครับมวยหญิงคู่นี้ เดินเข้าหาอีกทีนึงครับทางด้านของนาจา โอ้หางแข้งมา ว่ายังไงตะเภาทอง ขยับขยับอีกทีนึง ดูแข้งขวามืดมาตะเภาทองยังตั้งรับหมดยกสุดท้าย ยกที่สามครับแกะหัวใจกันแล้ว เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันลูกไม่เป็นไร ศิลปะแม่ไม้มวยไทยจำไว้เลย ต้องมีสปิริตน้ำจิตน้ำใจรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมาที่มุมแดงครับ นาจาชิดชลยิม เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป